สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องตัวนี้นะครับ DIY มาใหม่ อันนี้ทำมาจากเครื่อง DS Lite มาใส่ Body Game Boy อ้วนนะครับ ฟังก์ชันก็จะเสียบสลับ R4 ได้นะครับ ก็จะเสียบด้านนี้นะ R4 อันนี้เสียบ R4 Volume เสียบที่ชาร์จนะครับ charger ตรงนี้ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่อง ตรงนี้ก็จะเป็น LR DS Lite นี่จะเล่น Game Boy Advance ได้นะครับ แล้วก็จะเสียบ Advance ได้ด้วยนะครับ ตลับ Advance นะครับ ก็ดี แล้วก็จะแปลงให้สามารถต่อเข้าทีวีได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะเปิดตรงนี้นะครับ ปกติจะเลื่อนนะ อันนี้กดไปนะครับ ก็จะเป็นเมนู R4 นะครับ อันนี้เพิ่มลดนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นอ่านจาก SD card อยู่ใน R4 นะครับ เราก็จะลง Emulator ตัวนี้มี Emulator มี Famicom นะครับ Game Boy อันนี้น่าจะเป็น Game Gear นะครับ MD Neo Geo อันนี้ผมยังลงไว้เกมไม่เป็น ไม่ต้องแปลงไฟล์นะครับ แล้วก็จะเป็น SFC หรือว่า Super Nintendo นะครับ แล้วก็เกมของDS เลยนะครับ เราจะลองเกมของ DS ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ทัชสกรีนนะ ผมคิดว่าเพราะมันต้องต่อลายทัชสกรีนค่อนข้างยาวนะครับ ก็ทำเสียไปอันหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าเราจะมาลอง test เกม DS แบบที่ยังไม่รองรับทัชสกรีนนะครับ เกมที่ไม่ต้องใช้ทัชสกรีนเล่นก็เล่นได้อันนี้ก็คือปุ่มสลับจอนะครับ บนล่างเดี๋ยวเราจะข้าม Movie ไปนะครับ ครับ เราข้าม Movie ไปแล้วเราจะมาดูการเล่นนะครับ ปุ่มก็ผมก็จะทำให้ออกแบบให้กดได้ค่อนข้างสะดวกนะครับผม อ้าว ตายเลยมาถึง จุดสำคัญคือตัวนี้ก็จะมาเล่นเน้นเล่น อีมู นะครับ พวกเกมเก่าได้ อันนี้ DS Lite นะครับ เดี๋ยวเรามาจะลอง ต่อไปก็คือ SFC หรือว่าFamicom Super Famicom นะครับ ก็เราจะกด Reset นะครับ เราเปิดเครื่องมาใหม่นะครับ เลื่อนขึ้นไปเราก็จะเจอ SFC กันแล้วกันนะฮะ ลอง SFC ดู อันนี้ก็คือกดสลับจอนะครับ บนล่าง ที่จริงมันถ้าเกิดใส่ทัชสกรีนก็สามารถเป็น DS ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้คือรอทัชสกรีนอยู่นะครับ มาลองที่Super Mario แล้วกันนะครับ อันนี้คืออีมูจำลอง Super Famicom นะครับ หรือ Super Nintendo นะครับ <laughs> เอาอีกแล้ว เนี่ยเล่นค่อนข้างลื่นนะครับ ลื่นดีแต่ว่า เดี๋ยวลองอีมูตัวอื่นนะครับ ต่อไปจะเป็นเกมบอยนะครับ ลองเป็นเกมนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือ เป็นโหมดเต็มหน้าจอนะครับ ต่อไปเป็น Famicom นะครับ Famicom ลอง Contra ก็ได้ Contra นะครับ เสียงก็ดังดีนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็น อันนี้จะเป็น MD นะครับ มีก็ได้นะฮะ ลองเอาเป็น Ninja Gaiden แล้วกัน นะฮะ แล้วก็จะปรับ สตาร์ท อันนี้ใช้เหมือนกันหมดนะครับ นะครับ ต่อไปนะเราจะมาเล่นตลับเกมบอยกันนะครับ เกมบอย แอดวานซ์นะครับเดี๋ยวข้างหลังนะครับ LR จะอยู่นี่นะครับ LR จะเป็นปุ่มเนี่ย ปุ่มตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เรามาลองดูเต่านินจาแล้วกันง่ายดี เดี๋ยวผมจะข้าม การเข้าไปก่อน นะฮะ LR จะอยู่ข้างหลังนะฮะเนี่ย ก็เล่น Advance ก็อ่านตลับเสียบตลับได้ปกตินะครับ ครับ ต่อไปจะลองต่อเข้าทีวีนะครับ เข้าทีวีเราจะใช้สายอย่างนี้นะครับ หัว แล้วเป็น3หัวออกนะครับ เสียบตรงนี้เข้าไปเลย นะครับ มันจะเอาพุตเป็น AV นะครับผม นะ ก็คือถ้าออก AV ปุ๊บ AV จะเป็นจอบนนะครับ แล้วก็จอล่างจะเป็นตรงนี้ แต่ว่าเราสลับกันได้นะฮะ นะครับ ลองดู นะครับ เกม เอาเกม DS ดีกว่า ซึ่งตัว Wi-Fi สลับจอเนี่ยผมได้มาจากพี่ท่านหนึ่งใน Facebook นะครับ เขาทำออกมาขายนะครับ ก็ภาพก็จะได้ประมาณ นี้นะครับ นะครับ นี่คือออกทีวีนะครับผม ก็จะสลับจอได้เหมือนกันนะครับ ครับก็เป็นการรีวิว การต่อยอดของเล่นนะครับ จาก DS จอแตกแล้วนะครับ ตัวนั้นจอล่างแตกนะครับ จอบนยังใช้ได้ ผมใช้จอบนนะครับในการเอามาทำนะครับ เพราะแพรมันจะยาวหน่อย แล้วก็ติดตั้ง แอมขยายเสียงมินิแอมลงไปนะครับ แล้วก็ ใช้ Wi-Fi ที่ลงเฟิร์มแวร์โดยเฉพาะที่สามารถต่อทีวีได้นะครับ ต้องติดต่อพี่อีกท่านหนึ่งใน Facebook นะครับ เพื่อจะซื้อมาทำนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะก็จะทำออกมาแบบนี้ถอดตลับเสียบได้นะครับ ขาตลับก็ล้างได้ง่ายๆนะครับ LR ล้างถ่านตรงนี้เราเปิดไปก็จะเห็นถ่านนะครับ เห็นแบตเตอรี่ผมใช้แบต 1,800 แอมป์นะครับ จะได้เล่นได้นานหน่อยนะครับ เพราะของเดิมจะน้อยประมาณไม่ถึง 1,000 แอมป์มั้งนะครับ ก็ อันนี้ทำ ที่ขาดอยู่ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ต่อ ยังไม่ได้หาทัชสกรีนมาใส่นะครับถ้าใส่ทัชสกรีนแล้วก็คือเท่ากับว่ามันจะเป็น DS ด้วยแล้วก็ เล่นเกมทั่วไปได้หมดเลยครับของ Famicom Super Famicom แล้วก็ Emu ที่มันรองรับนะครับ R4 ใส่ R4 ได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราเพลิดเพลินกับการเล่นนะครับผม มากขึ้นนะครับ ความคลาสสิกก็จะอยู่ในมือเราอะไรเงี้ย เล่นเกมบอยได้ฮะ สลับ Advance ก็เสียบได้ปกตินะครับ ซึ่งเกมก็จะทำให้เราแบบมีเครื่องเกมเล่นนะครับ คิดซะว่าเป็นเครื่องเล่นเกม กึ่งอีมูกึ่งตลับนะครับ เราก็จะได้ อะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นนะครับ อารมณ์ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจไว้นะครับ ติดตามช่องไว้นะครับ จะมีผลงานออกมาให้ดูขำๆเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ